I don't know what woke you up first.
Good morning หลานชาย เพิ่งตื่น
Us coming through the door.
บ่ายโมง
You
ป้าทำกับข้าวเสร็จไปรอบหนึ่งแล้วนะ
He's already awake though.
ก็มีเนื้อทอดกระเทียมพริกไทยมีผัดกะเพราหมู
Yeah, like this is like usually whenever I'm
มี ผัดผักรวม มีหมูยออันนี้เป็น อาหารของฟิลิปปินส์
um in my room or something and somebody walks in the door, I'm already awake.
เขาเอามาให้ป้าแล้วก็ แกงจืด วุ้นเส้นค่ะ
So it's better to just start talking.
แล้วตอนนี้ลุงก็
Sorry, must be.
กำลังจะทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะเปิดไฟหน่อย ต้องบอกว่าเตาลุกไปหมดเลยนะตอนนี้ เพราะว่าเด็กอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ อืมเด็กอยากกินอะไรเราก็จัดให้เนาะเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆค่ะ ไหนดูสิ รกดีไหมบ้านป้า ความสุขของเขานะคะปล่อยเข้าไปป้าไม่สนใจหรอกบ้านจะรกจะอะไรตอนนี้ปล่อยก่อนแต่ว่าถ้าอยู่กันสองคนกับปู่รกไม่ได้นะเล่นงาน ยังขาดลูกชายคนโตอีกคนนึงยังไม่มาบอกว่าจะกลับมาวันนี้ก็ดูก่อนฮะว่าจะกลับมาหรือเปล่าแล้วก็ พามาเดินดูข้างนอกค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าอากาศดีมาก ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะอากาศดีมากเลย ลมดีจริงๆค่ะ ในที่สุดเนาะเราก็ได้อากาศแบบนี้คืนมา นานนานเลยกว่าจะได้คืนมานะคะ เออเห็นแล้วดีใจตอนแรก คิดว่า ชวนเด็กออกมานั่งข้างนอกปรากฏว่าลมเนี่ยมันมีทรายเรามองไม่เห็นหรอกมันเป็นทรายเม็ดเล็กๆมากเลยเม็ดละเอียดนะ ก็เลยคิดว่าเออกินกันในบ้านดีกว่าแล้วก็ยังมีแมงวันหลงเหลืออยู่นะแต่ก็โอเคค่ะช่วงหน้าร้อนเนอะไม่อยากจะออกมาจริงๆค่ะ ตอนนี้อากาศดีเราก็อยากจะออกมาข้างนอก มะเขือที่คิดว่าตายแล้วก็กลับมีดอกขึ้นมาเนอะ พริก ที่ไม่งามเลยก็ ออกเม็ดแล้วมีมีพริกออกมาแล้ว ดูลมเลยอ๋อ ดีมากๆเลย เมื่อวานมันมาลงดอกไม้ไว้จะตายไหมเนี่ยเหี่ยวๆ แล้วก็มาทำกระถางต้นสตรอเบอรี่ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ต้นแตงกวาที่ปลูกไว้จะขึ้นไหม ดินของเก่าป้าเอามาตากแดดไว้นะ ดีใจค่ะได้บรรยากาศเก่าๆคืนมา ตอนนี้อากาศกำลังดีเนาะเราก็รีบๆรีบๆเก็บของดีไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเดี๋ยวหนาวมาเราก็จะมาเดินแบบนี้ไม่ได้ไงนะก็ต้องใส่เสื้อหนาวกันซึ่งก็ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อหนาวเท่าไหร่ค่ะ จะต่อยเราไหมเนี่ย ความสวยค่ะ เดินมาก็ให้ดูใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักกำลังงามเลย ช่วงตอนนี้นะคะ ใบแมงลักกำลังงามเลยค่ะ โอ้ยลมดีมาก ต้องบอกว่า heaven heaven ค่ะ มีความสุข เดี๋ยววันนี้หลานชวนออกไปขับรถกอล์ฟเล่น ก็คิดว่าคงไปนะ แต่คงจะไม่หลงทางแบบคราวที่แล้ว ลมดีมากเลยค่ะ แอร์ป้าก็ยังเปิดอยู่นะ เพราะว่าเปิดประตูไม่ได้ถ้าเปิดแล้วทรายจะเข้าบ้านค่ะ ก็ต้องปิดไว้อย่างนั้นนะก็เปิดแอร์ไปก่อนไม่เป็นไร ต้องบอกว่ามีความสุขกับอากาศแบบนี้มากเลยลมอยู่ตรงหน้าต่าง <laughs> ไปแล้วค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน ป้าทำให้ลูกให้หลานกินนะ ป้ายังไม่ได้กินเลยชักจะหิวแล้วค่ะ ตอนนี้ปู่ย่าก็นั่งกินต่อนะ <laughs> เราตอนแรกเราให้ลูกหลานกินตอนนี้ปู่ย่ากิน สมาชิกหายไปบ้างเพราะว่าไปซื้อกาแฟกินกัน <laughs> ตอนแรกป้านั่งอยู่ฝั่งนู้นหลานมาให้หลานนั่งกับปู่
แน่นอน
เด็กๆก็ไปซื้อโบบ้ามากินกันนะ อันนี้คือเผือกค่ะ เผือกปั่นกับโบบ้าค่ะ แล้วก็ อันนี้ไทยทีกับโบบ้านะคะ อันนี้ของป้า เดี๋ยวไปดูข้างนอกเขากินอะไรกัน So what is this one, this green one?
Gua, uh,
Guava and lychee.
yeah.
โอเค น้ำฝรั่งกับลิ้นจี่ปั่นรวมกันค่ะ อันนี้ ลูกสะใภ้ค่ะ อ่าของอะไร
Mm.
Milk tea ธรรมดา
นมเฉยๆ
อืม
อของลุงก็
ลุงจ่าชาชัก ชาชักจากปากใต้
ชาชัก โอเค
ชาชัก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 
ลุงชาที่ชาชัก
ชักชัก
ตอนนี้อยู่กันคนละมุมแล้วค่ะ สอนหลานทำคอมพิวเตอร์ ก็อีกมุมหนึ่ง <laughs> ตอนนี้กลับกันหมดแล้วค่ะ ก็เหลือกันสี่คนนะ ปู่อยู่บ้าน <laughs> มามาอีกคนหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าคราวนี้จะหลงทางหรือเปล่า เราจะไปที่ golf course กันอีกทีนึงอู้ลมแรงมาก อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ประมาณ สิบแปด องศาค่ะ นั่งกันแน่นเอียดเลย พาเที่ยวข้างในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ หลานๆเวลามาแล้วก็อยากจะเที่ยวกับย่า เด็กคุยกันเหมือนกันไม่เคยได้คุยกันนะ แต่จริงๆมันก็ใช่นะ เขาอยู่ที่บ้านต่างคนต่างก็อยู่คนละห้องไม่คุยกันค่ะจะ turn left
I got this one friend. He's illegal, right?
ก็จะเอาออก turn
He's just holding on to my leg. He's illegal, and but if Biden plans are to get rid of DACA completely, so all
เอาอีกแล้ว มาตรงนี้อีกแล้ว เราจะหลงทางไหม โฮมีใช้
Hold tight.
เพราะว่าอะไรย่าจะตกแล้วนั่งกันสามคนรถมันคันเล็กค่ะ รถ มันคันเล็กแล้วก็หลานสาวก็อยากมาด้วยนะ
The the action.
ทุกทีไม่เคยมา
Just saying.
Action.
Yes.
ก็บอกว่า <laughs> กอดย่าไว้นะ
All Village Trump does not believe in bringing the vitamin E
จะตกอยู่แล้วเนี่ยออกมาครึ่งตัวแล้ว ค่ะ
Trump does not believe in bringing vitamin.
Yeah.
เด็กเขาสนุกเขาเราก็โอ
They don't because they're
เคค่ะ
they're special. They're both special. And
And I like it so.
oh, it is rough.
เด็กๆก็สนุกนะย่าก็กลัวกลัว เฮ้ย <laughs> มีแค่พูเฮ้ย โอ้อากาศดีมาก หลาน อืม มีความสุขจริงๆ
Okay, but that thing has a bump on it.
Better than Disneyland, right?
Yes.
And
Around. You don't control the things at Disneyland.
ตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ พามาดูหลาน ย่าจะเข้านอนแล้ว หลานสาวเล่นเกมหนึ่ง หลานชายอีกเกมหนึ่ง จะนอนแล้วก็ไม่ได้นอนนะออกมาอีกแล้ว
Look at that. Yeah, I got ten up the hill.
เนี่ย มาเที่ยงกว่าแล้วดูเด็
What is that?
ลูกชายเพิ่งกลับมาถึงบ้านเดี๋ยวดูซิ โอ้โห
ดูปลาแดงดิ
โอ้โหได้ปลาตัวโตๆเลยนี่เห็นไหม
ตัวมันตัวโตเลย
ปลาตัวโตเลย ได้มาหลายตัว เห็นไหม เห็นไหมลูกชายกลับมาก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินก่อนเลย เที่ยงกว่าแล้วอุ้ยเกือบจะตีหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกินก่อนเลย เอาเดวินมาลูกเดวิน เห็นไหม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย